สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม LaTeX เบื้องต้นนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ซึ่งส่วนแรกจะเป็นการกำหนดของขนาดตัวอักษร ขนาดของกระดาษ แล้วก็ประเภทของแบบฟอร์มที่เราจะใช้ในการพิมพ์นะคะ ซึ่งคำสั่งแรกเลยก็คือเราจะใส่คำสั่งของโครงสร้างเริ่มต้นนะคะ ก็จะใส่คำสั่ง document class 10 pt ก็คือจะเป็นขนาดของตัวอักษรนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ขนาดก็คือ 10 pt 11 pt แล้วก็ 12 pt นะคะ ส่วน A4 paper นะคะ ก็คือขนาดของกระดาษซึ่งเรากำหนดให้เป็นกระดาษ A4 นะคะ แล้วช่องข้างหลังนี้นะคะ Book ก็คือประเภทของแบบฟอร์มที่เราจะใช้พิมพ์นะคะ ก็คือเรากำหนดให้เป็นหนังสือนะคะ ซึ่งประเภทของแบบฟอร์มนะคะ ก็จะมี Beamer หรือว่า Article Report นะคะ ซึ่งเราจะใช้อะไรก็ได้ตามความต้องการของเราที่จะใช้ในการพิมพ์นะคะ ในส่วนที่2นะคะ จะให้เป็นส่วนของการใส่ Use Package นะคะ ก็คือการใส่แพ็กเกจที่เราจะใช้ในการพิมพ์คำสั่งต่อๆไปนะคะ อย่างเช่น Use Package ของกราฟิกนะคะ ก็คือการใช้สำหรับการแทรกรูปนะคะ ถ้าเราใส่แพ็กเกจอันนี้ลงไปนะคะ จะทำให้เวลาเราใส่รูปภาพลงไปแล้วรันดูนะคะ โปรแกรมมันก็จะประมวลผลให้เราค่ะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ ก็คือโปรแกรมนี้ถ้าหากเราพิมพ์นำด้วยเปอร์เซ็นต์และตามด้วยคำสั่งหรือว่าข้อความที่เราอยากจะเขียนนะคะ มันจะไม่ประมวลผลบรรทัดนี้ออกมาให้เรานะคะ อันนี้เราลบเปอร์เซ็นต์ออกนะคะ ส่วนที่2ก็คือการใส่ Use Package นะคะ ส่วนที่3ของเราก็จะเป็นส่วนของเนื้อหานะคะ ซึ่งเนื้อหาของเรานะคะ ซึ่งเนื้อหาของเรานะคะจะมีตัวเปิดด้วยก็คือแท็บแล้วก็ begin นะคะ ซึ่งเราจะใส่เป็น begin document นะคะถ้าเรามีตัวเปิดด้วย begin document นะคะ ตัวปิดก็ต้องเป็น end document นะคะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็สามารถพิมพ์เนื้อหาลงไปได้เลยนะคะ สมมติเราพิมพ์เนื้อหาอะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวจะลองรันดูนะคะเมื่อเรารันแล้วนะคะ เราสามารถมากดตรงแป้นขยายตรงนี้นะคะ โอเคขึ้นค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าเมื่อเราใส่ begin document ลงไปนะคะ เป็นส่วนของเนื้อหานะคะ เมื่อเรารันนะคะ มันจะแสดงผลออกมาให้เรานะคะ สมมุติว่าเราอยากพิมพ์หน้าใหม่นะคะ สามารถใช้คำสั่งเป็น new page ได้เลยนะคะ เป็น new ค่ะ คำสั่งนี้นะคะก็คือคำสั่งของการขึ้นหน้าใหม่นะคะ สมมติเราขึ้นหน้าใหม่เราลองพิมพ์ตัว R ลงไปนะคะ จากนั้นก็รันดูค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นหน้าใหม่ให้เราเลยนะคะแต่ถ้าเราอยากจะเว้นบรรทัดนะคะ ให้เราใส่คำสั่งเป็น new line คำสั่ง new line นะคะ ก็คือคำสั่งของการเว้นบรรทัดนะคะ เราก็ enter แล้วก็พิมพ์บรรทัดต่อไปได้เลยค่ะ หรือว่าอีกคำสั่งหนึ่งก็คือเราจะใส่เครื่องหมาย slash 2 อันแบบนี้นะคะ คำสั่งนี้ก็คือเว้นบรรทัดเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันเว้นบรรทัดให้เรานะคะ แต่ถ้าหากเราไม่ได้ใส่ new line หรือว่า slash 2อันนะคะ เวลาเราพิมพ์ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะลองพิมพ์ให้ดูนะคะ แล้วก็ enter ลง ถ้าเรา enter เฉยๆนะคะ มันจะไม่เว้นบรรทัดให้เรานะคะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรา enter เฉยๆค่ะ เวลาประมวลแล้วก็แสดงผลออกมานะคะ ตัว H กับตัว O นะคะ ที่เราได้ enter เว้นบรรทัดในฝั่งซ้ายนะคะ เว้นบรรทัดจะเว้นบรรทัดแต่ฝั่งขวาที่ประมวลออกมาจะไม่เว้นบรรทัดให้เรานะคะ ถ้างั้นเราก็ต้องใส่ไม่ new line ก็ต้องเป็น slash 2อันนะคะสมมติเราจะเอาอีกหน้าหนึ่ง 4 ขึ้นหน้าใหม่นะคะ อันนี้จะสอนการแทรกรูปนะคะ ซึ่งการแทรกรูปเราได้ใส่แพ็กเกจกราฟิกลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้คำสั่งการแทรกรูปนี้ลงนี้นะคะตรงนี้ขอเพิ่มคำสั่งที่ใส่คำอธิบายภาพนะคะ เราจะอธิบายภาพเป็นรูปที่1แบบนี้นะคะ ส่วนรูปที่เราจะเอามาใส่ในคำสั่งนี้นะคะ เราต้องเซฟเป็นโฟลเดอร์เดียวกับเซฟกับงานนี้นะคะ จะลองเซฟให้ดูนะคะ Save as ค่ะซึ่งมาเปิดในที่เก็บงานของเรานะคะ ซึ่งเราเซฟเป็น Document นะคะ แล้วก็มีรูปภาพที่1ก็คือรูปนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะรัน ค่ะโอเคเห็นไหมคะว่ารูปของเราก็จะขึ้นมาแล้วก็ จะเห็นไหมคะว่า ในคำสั่งของเรานะคะ เราใส่คำอธิบายภาพเป็นรูปที่1แต่ว่าพอประมวลผลออกมานะคะ มีเพียงเลข1ตัวเดียวก็คือ ในการใช้โปรแกรม LaTeX นะคะ เราไม่ได้ใส่คำสั่งที่จะใช้ภาษาไทยนะคะ มันก็เลยไม่ประมวลผลภาษาไทยให้เรานะคะ เดี๋ยวจะ มาใส่คำสั่งที่ใช้ภาษาไทยนะคะ ซึ่ง เราจะใช้คำสั่ง นี้นะคะ เป็นคำสั่ง ที่สามารถรันภาษาไทยได้นะคะ จะลองรันดูนะคะ โอเค จะเห็นว่า ตรงนี้นะคะจะขึ้นเป็นรูปที่1แล้วนะคะ ซึ่งในองค์ประกอบนะคะก็คือ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำสั่ง ที่จะทำให้รูปของเรานะคะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นคำสั่งของความกว้างค่ะ ซึ่งเราให้กว้าง7เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ช่องตรงวงเล็บตรงนี้นะคะ คือการใส่ชื่อที่เราตั้งไว้ในไฟล์นะคะ และบรรทัดนี้ก็คือใส่คำอธิบายรูปภาพค่ะ ส่วน บรรทัด รูปนี้นะคะเป็นรูปที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราสามารถตรวจเช็คได้โดยการ กดแล้วก็ มันจะขึ้นรูปตรงนี้ให้เรานะคะ มันจะง่ายต่อการแก้ไขค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอ จบ กันไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ